2026 Toyota Grand Highlander เป็น SUV ขนาดใหญ่ที่ Toyota พัฒนามาเพื่อตอบโจทย์การใช้งานของครอบครัวที่ต้องการความกว้างขวาง ความสบายและเทคโนโลยีที่ทันสมัยรถรุ่นนี้สร้างบนพื้นฐานของ Highlander แต่ปรับให้มีสัดส่วนที่ใหญ่กว่า ทั้งในด้านความยาวความกว้าง และพื้นที่ภายในส่งผลให้ผู้โดยสารทุกแถวโดยเฉพาะแถวที่ 3 สามารถนั่งได้อย่างสบายกว่ารุ่นเดิม ห้องโดยสารถูกออกแบบให้โปร่งโล่งพร้อมกระจกบานใหญ่เพื่อเพิ่มทัศนวิสัย มีการเก็บเสียงดีขึ้นด้วยกระจกกันเสียงและวัสดุดูดซับเสียงรอบคัน พื้นที่เก็บสัมภาระด้านท้ายกว้างมาก เมื่อพับเบาะแถว 2 และ 3 ลงสามารถบรรทุกของได้เกือบ 100 ลูกบาศก์ฟุต ซึ่งเหมาะอย่างยิ่งสำหรับการเดินทางไกลหรือการพกพาอุปกรณ์ขนาดใหญ่ เครื่องยนต์ของ Grand Highlander 2026 มีให้เลือกหลายแบบตามความต้องการของผู้ใช้ เริ่มจากเครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบ 2.4 ลิตรที่ให้กำลังเพียงพอสำหรับการขับขี่ในชีวิตประจำวัน ไปจนถึงระบบไฮบริด 2.5 ลิตรที่เน้นความประหยัดเชื้อเพลิง และเวอร์ชันไฮบริด Max ที่รวมเทอร์โบและมอเตอร์ไฟฟ้าให้กำลังสูงสุดถึงกว่า 360 แรงม้าตอบสนองคนที่ต้องการสมรรถนะจัดจ้าน ระบบเกียร์แตกต่างตามขุมพลังรุ่นเบนซินใช้เกียร์อัตโนมัติหลายสปีด ในขณะที่รุ่นไฮบริดใช้เกียร์อัตโนมัติแบบ CVT เพื่อความนุ่มนวลและประหยัดระบบขับเคลื่อนมีทั้งแบบล้อหน้าและขับเคลื่อน 4 ล้อ เหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการขับบนเส้นทางลื่นหรือขึ้นเขา การตกแต่งภายในเน้นหรูหราและใช้งานง่าย วัสดุที่ใช้ครอบคลุมตั้งแต่เบาะผ้าคุณภาพดีจนถึงเบาะหนังระดับพรีเมียมในรุ่นสูง เบาะแถว 2 มีให้เลือกทั้งแบบ Captain's Chair ที่มีที่วางแขนส่วนตัวหรือเบาะยาวที่นั่งได้ 3 คนเพื่อเพิ่มความจุโดยสาร เบาะทุกแถวออกแบบตามหลักสรีรศาสตร์ รองรับสรีระอย่างเหมาะสมรุ่นท็อปติดตั้งระบบปรับอากาศอัตโนมัติ 3 โซน ช่องแอร์ถูกติดตั้งทั้งแถว 2 และ 3 เพื่อให้ทุกตำแหน่งมีอากาศเย็นสบาย นอกจากนี้ยังมีพอร์ต USB-C หลายตำแหน่งพร้อมช่องชาร์จไร้สายสำหรับสมาร์ทโฟน หน้าจอ Infotainment ขนาด 12.3 นิ้วเป็นมาตรฐานในหลายรุ่นรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายระบบเสียงมีหลายระดับตั้งแต่ลำโพงมาตรฐานไปจนถึงระบบพรีเมียมที่ให้เสียงคมชัด ภายนอกของ Grand Highlander 2026 สะท้อนความแข็งแรงและทันสมัยเส้นสายตัวถังคมชัดกระจังหน้าใหญ่ที่เป็นเอกลักษณ์ ไฟหน้า LED ดีไซน์เรียวยาวพร้อมไฟวิ่งกลางวัน ล้ออัลลอยมีหลายขนาดให้เลือกโดยรุ่นสูงจะได้ล้อขนาด 20 นิ้วที่เสริมภาพลักษณ์สปอร์ตรุ่น Nightshade ตกแต่งพิเศษด้วยชิ้นส่วนสีดำเช่นกระจกมองข้างมือจับประตูและหลังคาเพิ่มความโดดเด่นและให้ลุคพรีเมียม สำหรับสีตัวถังมีให้เลือกหลายเฉด ทั้งโทนคลาสสิกและสีใหม่ที่สะท้อนความทันสมัย ในด้านเทคโนโลยีและความปลอดภัย Toyota Grand Highlander 2026 มาพร้อม Toyota Safety Sense 3.0 ชุดระบบช่วยเหลือผู้ขับขี่ที่ครอบคลุม เช่นระบบเตือนการชนด้านหน้าและช่วยเบรกอัตโนมัติ ระบบช่วยรักษาช่องทางเดินรถระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน และระบบอ่านป้ายจราจรกล้องมองรอบคันช่วยให้การจอดง่ายขึ้น รวมทั้งมีกระจกมองหลังแบบดิจิทัลที่ช่วยให้มองภาพด้านหลังได้ชัดเจนแม้มีสิ่งของบังทัศนวิสัย ถุงลมนิรภัยหลายตำแหน่งและโครงสร้างตัวถังที่ออกแบบให้ดูดซับแรงกระแทกช่วยเพิ่มความมั่นใจทุกครั้งที่ขับขี่ Grand Highlander ยังให้ความสำคัญกับความสะดวกสบายในรายละเอียดเล็กๆ หลังคากระจก panoramic moonroof ช่วยให้ห้องโดยสารโปร่งและสว่างขึ้น ประตูท้ายไฟฟ้าที่สามารถปรับระดับได้และเปิดโดยใช้เท้าแตะอำนวยความสะดวกเมื่อมือไม่ว่าง เบาะผู้ขับสามารถปรับไฟฟ้าหลายทิศทางพร้อมระบบบันทึกตำแหน่ง และมีระบบทำความร้อนหรือระบายอากาศในบางรุ่น เบาะหลังบางตำแหน่งสามารถปรับเอนได้เพื่อเพิ่มความผ่อนคลายในการเดินทางไกล สำหรับสมรรถนะในการขับขี่ Grand Highlander 2026 ถูกออกแบบให้บาลานซ์ระหว่างพละกำลังและความนุ่มนวล พวงมาลัยตอบสนองฉับไวในขณะเดียวกันก็ให้ความมั่นคงเมื่อขับทางตรง ระบบกันสะเทือนปรับจูนเพื่อซับแรงสั่นสะเทือนจากพื้นถนน ทำให้ผู้โดยสารรู้สึกสบายแม้ขับผ่านถนนขรุขระ โหมดขับขี่หลายแบบเช่น Eco Normal และ Sport ช่วยให้ผู้ขับเลือกสไตล์ที่เหมาะสมกับสถานการณ์ นอกจากนี้ยังมีระบบช่วยลงทางชันและโหมดสำหรับพื้นผิวลื่นในรุ่นขับเคลื่อน4ล้อ การใช้เชื้อเพลิงในรุ่นไฮบริดถือว่าโดดเด่น สามารถขับได้ระยะทางไกลโดยไม่ต้องเติมน้ำมันบ่อย เหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการประหยัดแต่ไม่อยากลดความสบาย ในขณะที่รุ่นเครื่องยนต์เทอร์โบให้แรงบิดสูงตั้งแต่รอบต่ำ ช่วยให้เร่งแซงหรือขับขึ้นเขาได้อย่างมั่นใจ ทั้งหมดนี้ทำให้ Grand Highlander 2026 กลายเป็นตัวเลือกที่ตอบโจทย์ทั้งครอบครัวและผู้ที่รักการเดินทาง โดยสรุป Toyota Grand Highlander 2026 เป็น SUV ขนาดใหญ่ที่ออกแบบอย่างลงตัวระหว่างความกว้างขวาง ความหรูหราสมรรถนะและความปลอดภัยมันเหมาะสำหรับครอบครัวที่ต้องการรถคันเดียวที่ตอบโจทย์ทั้งการขับในเมือง การเดินทางไกลและการพกพาสัมภาระจำนวนมากดีไซน์สวยงามเทคโนโลยีล้ำสมัยและคุณภาพงานประกอบที่เป็นเอกลักษณ์ของโตโยต้าช่วยให้รถรุ่นนี้โดดเด่นในกลุ่ม SUV 3 แถวและเป็นคู่แข่งสำคัญของรุ่นอื่นในตลาดอย่าง KiaTelluride Hyundai Palisade และ Honda Pilot ทำให้ Grand Highlander 2026 เป็นตัวเลือกที่น่าจับตามองสำหรับผู้ที่มองหารถครอบครัวที่ครบเครื่องและคุ้มค่าในระยะยาว